ร้านเติมเกม Richman Shop เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บวันนี้รับเลย Richman Coin เป็นคูปองส่วนลด แถมยังผ่อนนานได้สูงสุดถึง สิบ เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย ชำระเงินได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE แอดเติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ richmanshop dot com เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีชาว Marvel Rivals ทุกท่านกันเลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัว Pick Up Bundle อันใหม่นี้นะครับ ก็จะเป็น bundle นะครับของตัว Skin Venom ครับแล้วก็มีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลย แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ต้องการจะซื้อของอย่างอื่นตรงนี้นะครับ ต้องการแค่พวกอ่ะตัว Skin Venom กับ Nameplate อะไรเงี้ย คุณก็มาซื้อตรงนี้ก็ได้ครับ กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ แล้วจากนั้นเนี่ยครับก็มาที่ Customize ครับ เลื่อนหาตัวที่เป็นรูปของ Venom อันนี้กด Acquire ดูครับ มันก็จะมีให้คุณเลือกซื้อนะครับในราคา แปดร้อย เหรียญฟ้านะครับ แต่ผมว่าซื้อเป็นอันนี้ดีกว่า มันได้ตัวของ Costume Token ด้วย ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอเค ผมก็กดราคาใน Steam เนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ หักจาก wallet นะครับ ก็ถ้าเติมใน Steam เนี่ย อันนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินที่อยู่ข้างในครับ ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะจำเป็นต้องให้คุณเนี่ยเติมเงินเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยคุณก็ไปเติม ร้อยหนึ่ง ก็ได้ครับ แล้วเกิดคุณมีเศษใน Steam เนี่ยก็น่าจะซื้อพอดี ก็ไปเติมใน Richman Shop ก็ได้ครับ อย่างผมทำก็นะครับคุณอยู่หน้า Richman Shop เนี่ยคุณกดเข้าไปที่บัตรกำนัลบัตรเติมเกมอะไรเงี้ยครับเราก็มาดูที่ตัว Steam Wallet ครับ มันก็จะมีพวก Steam Wallet ที่อ่าเป็นราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อย่างเช่นพวกเนี้ยทั่วไปเลย อันนี้ผมก็เติมเป็น เก้าสิบแปด บาทนะครับ ได้ถึงร้อย Wallet เราเติมบัตรไปนะครับ มันก็จะเป็นตัวของโค้ดนะครับ ให้คุณเอาดูจากตรงนี้เอานะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปที่หน้า Steam Wallet นะครับ กดเปิดใช้งานบัตร แล้วก็ปึ๊บเปิดเลย โอเค ผมก็ได้ตัว Wallet เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปซื้อ bundle กัน และพอซื้อเนี่ยเราก็จะเรียบร้อยเลย สิ่งที่เราได้นะครับก็คือตัว skin Venom กดเคลมได้เลยครับ โอเค ก็จะเป็น skin ตัวนี้นะครับ ก็สีส้มนะครับ ก็ค่อนข้างเด่นเลย โดยต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ quest นะครับ คุณเนี่ยต้องทำ quest ตัว Daily นี้ครับไปเรื่อยๆครับ ก็คือ complete สาม แมตช์ครับเพื่อ unlock ครับก็จะเป็น quest Daily ที่จะรีนะครับ เมื่อกดมาดูเนี่ยครับ ก็จะบอกไปเลยว่าจะเป็นในส่วนของการทำ quest ครับ ก็คือทำ quest รายวันไปเรื่อยๆครับ ก็คือเล่นสามแมตช์ทุกวันทุกวันนะครับ ก็จะรีตอนเก้าโมง ยู ที ซี นะครับ ถ้าเทียบเราก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ก็พยายามเล่นเนี่ยวันละสามแมตช์ครับ complete three match ครับเพื่อ unlock extra reward ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ จะเล่นในโหมด quick match โหมด competitive conquest do match practice เอ ไอ Columbo ได้หมดเลยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณซื้อตัว skin bundle นะครับ ด้วย unit ก่อนที่จะมาจอยอีเวนต์อันนี้นะครับ คุณจะไม่สามารถ reclaim ตัวของ สาม อย่างอันนั้นได้แล้ว ก็เลือกครับว่าจะใช้เป็นซื้อเหรียญสีฟ้าที่ผมพาไปซื้อใน customize อันนั้นครับ หรือว่าจะซื้อเป็นด้วย สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์อันนี้นะครับนี่ครับตัว quest ก็จะบอกว่าหาให้คุณเล่นทั้งหมด สาม แมตช์นะครับ เพื่อ unlock reward นะครับ ก็เล่นไปนะครับ จากนั้นก็แต่ละวันเนี่ยก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ จนเนี่ยคุณจะได้ตัวของ Costume Coin ตรงนี้นะครับ Costume Coin เนี่ยครับก็จะเป็นเหรียญที่คุณเนี่ยจะเอามาแลก skin อะไรก็ได้ใน shop ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น skin เหล่านี้เลย ก็ถ้าเอาคุ้มๆนะครับ พวก skin เนี่ยมันจะมีราคาอยู่พันหกกับพันแปดนะครับพันแปดจะเป็นพวก skin ที่ collab หนังนะครับเนี่ยพันแปดไอ้พวกนี้มีนะครับ พันแปดพันแปดส่วนใหญ่จะเป็น skin เก่านะครับ ก็จะมีนั่นเอง ส่วนมันก็มีอย่างอื่นเนี่ยอันนี้พวกพันหกนะที่เป็น skin จากในเกมเอง ก็ถ้าเอาคุ้มเนี่ยก็พันแปดครับ มีสไปเดอร์แมนนะ อันนี้ที่เป็นพันแปดเหมือนกัน ถ้าเกิดใครจะแลกได้เลยถามว่าคุ้มไหมเนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะ เพราะว่าตัว bundle อันนี้เนี่ยมันก็ให้ตัว coin นั้นน่ะที่เหมือนคุณได้ skin สอง skin นะครับ skin Venom ที่เปลี่ยนสีเงี้ย สำหรับพวก skin recolor นะครับสำหรับ Venom เนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ดีมากๆเลยครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนทุกอย่างเลยแบบการออกผ้าอะไรเงี้ยตัวโมเดลเนี่ยครับมันเปลี่ยนสีไปหมดเลย เมื่อเทียบกับพวก skin สีดำอันอื่นนะครับอ่ะยังยก skin ตัว อันใหม่เนี่ยที่เป็นสีดำครับตัวแอนิเมชันการโดดกัดอะไรเงี้ยมันก็เป็นสีดำเหมือนเดิมครับแบบเหมือน skin base เลย แต่ว่าพอมันเป็นเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยนะครับตอนที่คุณกด ulti เนี่ยหรือตอนที่คุณโดดใส่เนี่ยครับ เอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเด่นเลย นะครับอย่างอันเนี้ย มันก็เป็นตัวสีส้มเลยนะครับ ประมาณนี้ครับถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยสำหรับ skin Venom อันนี้ นะครับการโจมตีปกติเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับตัวคลิกขวาที่เป็น slow นี่ครับก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แต่เหมือนว่าตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็หุ่นใหญ่ก็เปลี่ยน นั่นเอง ถือว่าค่อนข้างคุ้มครับเอฟเฟกต์เนี่ย เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยครับคุ้มมากครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองสักแมตช์แล้วกันกดในดูแมตช์แล้วกันนะจะได้ ได้ fight ตลอดนะครับโอเคก็ตอนนี้อยู่ในแมตช์แล้วผมก็จะ ลุยในดูแมตช์แล้วกันนะครับจะได้ fight นัวๆหน่อยนะครับตัว Vanguard ในดูแมตช์เนี่ยเอาจริงเนี่ยมันน่าจะเล่นค่อนข้างยากเลยเพราะว่า เราแย่ง kill เขาช้ามากนะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยแต่ก็ข้อดีคือมันอึดครับมันหนีได้ด้วยตัว Venom นะครับไปเดี๋ยวเราไป test ดูกัน ก็โอเคตอนนี้เราเห็นแค่ชื่อบักกี้นะครับ หวังว่าจะ ไม่ได้โดนลัดเยอะขนาดนั้นนะครับ โอเคครับมี Venom เหมือนกันครับแต่ว่า เพิ่งไป fight เลยดีกว่าครับ จุดเมื่อกี้เนี่ยเรา fight เราเสี่ยงมากครับที่เราจะเอ้า ของฟรี เฮ้ยผมกดผิดไม่โดนด้วยเมื่อกี้ ไว้ตรงนู้นครับ ไฮโลสุด โอเค Venom เยอะมากครับ Venom ตัวนี้ low กว่านะครับ เราต้องโซนเลือดตรงนี้ครับ โอเค เราปิดไม่ได้ครับเมื่อกี้ อืม โซนไว้นะครับ หนีดีกว่าเขาจะวับตามไหม โอ้แย่ละ โอ้ไม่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 โอเค โอ้ไม่นะไอ้นี่ผิดเออ โอ้สไปเดอร์แมนเยอะมากครับ โอ้เราเจอ Lord Venom ด้วยนะครับ นี่โชว์ท่านี้ โอเคมันไม่ติด โอเค ผมอยากลองใส่นี่ให้ติดมากเลย โอเคผมหันผิดฝั่ง ถ้าใช้ปกติก็น่าจะมีปัญหาอะไรนะเมื่อกี้ โอ้เนี่ยมันมีสไปเดอร์แมนหมดเลยเนี่ยเราจับยากโอเค Winter Soldier เราจับได้อยู่เขาจะดึงเราไหมครับ เราจะโดนล้านแล้วเราจะโดนล้านแล้ว อืม
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
โอเคเขาเลือดเต็มอ่ะ เราถอยดีกว่านะครับ
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
เดี๋ยวถ้าเขาโลเขาจะ ถอยไป portal แน่นอน โอเคผมเนี่ยแหละครับ ตามไหมตามไหม ไม่ตามนะครับ ออกมาคิวแล้ว จูครับ ตรงนี้ได้หลายคิวเลย เก็บเลือดก่อนดีกว่านะครับ ผมเชื่อว่าตรงนั้นมีนะ เฮ้ยตัวนี้โลตัวนี้โล อ่า มานี่ เก็บนี้กัน
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
อ๋อสไปเดอร์แมนเยอะมาก เยอะแบบเนี่ยสไปเดอร์แมนเต็มหมดเลยนะครับ เอ๊ะ ข้างบนแน่เลย ครับไม่เป็นไรไปเอาตัวอื่นดีกว่า โอ้โห น่ายากแล้วนะครับ
Don't mess with the amazing
ไม่นะ ตัวนู้นลงมาตัวนู้นลงมา ลงพื้นมาไหนลงพื้นนะ เออ
You need to eliminate five more players.
ห้าตัวห้าตัวห้าตัว โอ้โห มามามาตัวนี้ได้อยู่ อย่าบังไว้น้อม ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มาเดี๋ยวแล้วแม่ <laughs>
You need to eliminate four more players.
สี่สี่ตัวสี่ตัว โอ้โห โอเคเลือดนั้นเต็มไม่ไป เฮ้ย มันจะโดนล้าไหมเนี่ย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เฮ้ยอย่าวิ่งไปหามันดิ เออมันสู้กันใช่ไหม โอ้โอเคครับ โอ้ เออ
Mess with the amazing Spider-Man! Mess with the amazing Spider-Man!
มีแต่สไปเดอร์แมนเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอเคชิวเท่ากันละ ดูดิ อะไรวะเนี่ย
Don't mess with the amazing Spider-Man!
You got the most points. Keep up the stellar work.
Yes อ่า
That was an impressive performance.
โอเคเราได้เยอะมากเพราะเขานัวกันเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin นี้ถือว่าค่อนข้าง จ้าบนะฮะ ก็ bundle นี้มันก็ให้หลายอย่างเลยนะครับให้สเปรย์ให้ coin ทุกอย่างนะรวมๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทถ้าเทียบกับเราไปซื้อเหรียญทองมาซื้อ skin เองเนี่ยผมว่ามันน่าจะ แพงครับรอเดี๋ยวผมว่าน่าจะมีอีเวนต์อะไรอย่างนี้มาเรื่อยๆแหละครับก็อันนี้เป็นของเซต Venom นะครับถ้าคิดว่าสวยไม่สวยก็ตัดสินใจด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน้า